ช่วงของประชาสัมพันธ์จังหวัด PRD3 บอกข่าวเล่าเรื่องครับ วันนี้จะได้มาอู้จากันกับหัวหน้าเยาวลักษณ์เครือคำขาว ประชาสัมพันธ์จังหวัดเจียงไฮ้อยู่ในสายกับเฮาแล้ว ท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดเจียงไฮ้สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าคุณเอกนรินทร์และก็อ่าคุณณัฐนันท์นะเจ้าหรือว่าน้องเอกกับน้องออยนะเจ้าเนาะเจ้า
ครับ
เจ้า
อยากจะชวนพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะเจ้าได้มาแอวเจียงไฮ้เจ้าเจียงไฮ้ช่วงวันสองวันก่อนนั้นอากาศหนาวหนาวเจ้าเย็นสบายแต่ว่าพอมาวันนี้นี่แดดออกแซ่แล
อืม ครับ อ๋อ แดดออกแล้วกะครับ
นะเจ้า เจ้าแดดออกละแต่ว่าช่วงเช้าๆนี่นะอากาศก็ยังประมาณสักสิบเก้าองศาสามองศาเจ้า
ครับ
ก็อยากให้ขึ้นมาแอวเจียงไฮ้เหนือสุดยอดนะเจ้าเอ่อแดนสยามนะเจ้าเนาะก็
ครับ
ตอนนี้บรรยากาศต่างๆนะเจ้านักท่องเที่ยวเริ่มมาแอวเจียงไฮ้นักขนาดเจ้าเจ้าที่เขาเดินตางเดินทางบัดเดี๋ยวนี้พอเปิ้นบอกว่าไปที่ไหนตังใดนี่กำเดียวกำเดียวนะเจ้า พอดีอันเอ่อย้ายมาอยู่ใหม่ด้วยนะเจ้าเนาะแต่ก็ว่าเคยมาเจียงไฮ้เคยอยู่เจียงไฮ้พ่องนะเจ้าในช่วงหลายๆปีก่อนนะเจ้าเนาะก็เดินทางเดินทางไปไหนนี่ผู้คนมาแอวเริ่มทยอยมานักแล้วเจ้าช่วงนี้
ครับ อืม
เป็นสีสันบรรยากาศกลิ่นหอมอบอวลขนาดสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาแอวจังหวัดเจียงไฮ้เจ้าแล้วก็อยากจะปาไปสัมผัสอากาศหนาวเย็นเจ้าที่เอ่อภูชี้ฟ้านะเจ้าบอกว่าท่านผู้ชมหรือว่าเอ่อคุณเอกนรินทร์หรือว่าคุณณัฐนันท์นะเจ้าน้องออยได้เคยไปขึ้นภูชี้ฟ้าเคยไปแล้วก็เจ้า
ครับ ครับ เอกบ่ได้ไปหลายปีแล้วครับไปมาเมินมากเลยอะครับหัวหน้าครับบัดเดี๋ยวนี้
อืม
อ๋อ
บรรยากาศเป็นจะได้พ่องบ่ฮู้ครับ
เจ้าบรรยากาศของภูชี้ฟ้าบัดเดี๋ยวนี้ก็โอ้โหเขานึกถึงภูเขาเนาะยอดเขาที่แบบเอ่อสีเขียวขจีแล้วก็เจ้ามานี่นะเจ้าคือคือคือเคยไปช่วงก่อนเดี๋ยวช่วงช่วงหน้าปัจจุบันนี้ยังไม่ได้เข้าไปเตือแต่สัมผัสด้วยภาพที่เป็นพายมาฮื้อกันเป็นเมฆหมอกลอยปุยนุ่นนี่งามขนาดเจ้าน้องเอกเจ้า
ครับ ครับ
เอ่อน้องออยเจ้าท่านผู้ชมเจ้าก็บรรยากาศตอนนี้ที่ภูชี้ฟ้าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายเริ่มกลับมาคึกคักอย่างครั้งในช่วงต้นฤดูหนาวปีนี้นะเจ้ามีนักท่องเที่ยวตึงชาวไทยชาวต่างชาติเนี่ยทยอยเดินทางเข้ามาแอวเปิ้นฮ้องว่าทะเลหมอกอีน่ะเจ้าทะเลหมอกยาม
เจ้า อืม
อืม
เช้าอีน่ะเจ้าเนาะ
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่หลายคนแบบโอ้โหเปิ้นเปิ้นฮ้องว่าทวินหามาฮีลใจรักษาใจอีน่ะเจ้าเนาะมันลอยปกคลุมหุบเขาเหนือพรมแดนไทยลาวนะเจ้าซึ่งเป็นภาพที่งดงามขนาดเจ้าเปิ้นบอกว่าสวรรค์บนดินอีน่ะเจ้ามาสัมผัสหมอกขาวๆงามๆจะอีที่บนดอยเจ้า
ครับ
มันอยู่จุดชมวิวตรงนี้สูงประมาณ
อืม
หนึ่งพันหกร้อย เมตรเหนือเหนือระดับน้ำทะเลเจ้า นักท่องเที่ยวนี่สามารถที่จะพอดอยอ่าไปสุดลูกหูลูกตานะพื้นป่ากว้างใหญ่นะเจ้าเนาะแนวเทือกเขาสลับซับซ้อนทอดยาวสุดตาเนี่ยแล้วก็แม่เจ้าเนี่ยแสงแดดมันจะสาดส่องอ่อนๆนะเจ้าแล้วก็จะมีหมอกบางๆลอยละล่องอีนะเจ้าเนาะนึกภาพตัวนะเจ้าเนาะ
ครับ
<laughs> นะเจ้าในส่วนของช่วงเจ้านะเจ้ายามเจ้าเจ้าจะจะอีนะเจ้าเนาะอ่าทำให้ภูมิประเทศสีภูเขาเนี่ยมันจะเป็นลักษณะสีสีทองสีขาวมันสวยงามสลับกันนะเจ้าอุณหภูมิที่ภูชี้ฟ้าตังบนนะเจ้าตังลุ่มเนี่ยมันเจ้าประมาณสิบเก้าสาวเจ้าแต่ตังบนเนี่ยประมาณสิบสาม
<chuckles> ครับ
สิบสามถึงสิบห้าองศาเซลเซียสนะเจ้า
ครับ
ก็คือสิบสามนี่ถือว่าเย็นแล้วนะเจ้าเนาะปากสั่นผงับผงับแล้วก็
อืม
สิบสามถึงสิบห้าองศาเซลเซียสเนี่ยจะสร้างความประทับใจให้กับคนที่มาแอวมาเยือนกันนักเลยทีเดียวนะเจ้า
อืม
มีท่านหนึ่งเจ้าผู้ประกอบการรีสอร์ทในพื้นที่ท่านเอ่อบันเทิงเครือวงศ์เปิ้นก็บอกว่าเปิ้นเป็นสมาที่ปรึกษาสมาคมท่องเที่ยวเชียงรายเปิ้นบอกว่าบัดเดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับการแอวที่ภูชี้ฟ้านะเจ้ามันเป็นจุดเด่นที่มีความธรรมชาติที่สมบูรณ์ขนาดนักมีอากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันบ่ใช่แค่ช่วงเช้านะจ๊ะตลอดทั้งวันก็คืออ่าจนถึงตอนบ่ายก็ยังเย็นอยู่แมลงก็ยังเย็นอีนะเจ้าผู้ประกอบการในพื้นที่ก็ตอนนี้เตรียมความพร้อมด้านถึงที่พักถึงอาหารแล้วก็การบริการต่างๆในราคาที่บ่ได้อัพขึ้นนะเจ้าเป็นราคาที่แบบว่าเป็นที่พักอาหารการบริการที่สามารถที่จะเขาจะใจสิทธิ์ได้แล้วก็บางร้านเนี่ยก็มีคนละครึ่ง
ครับ ครับ
plus อีนะเจ้าเนาะ
อื
อืม
ม
ตามนโยบายของทางรัฐบาลเขาตัวเจ้าเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางมาช่วงของอ่าปลายปีนี้นะเจ้าแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้มาสัมผัสทะเลหมอกภูชี้ฟ้าที่งดงามนะเจ้าซึ่งบัดเดี๋ยวเนี่ยถ้าจะถามเรื่องของความปลอดภัยหรือว่าการอำนวยความสะดวกต่างๆเจ้าที่อุทยานแห่งชาติภูชี้ฟ้าเปิ่นก็บอกว่าเปิ่นเตรียมความพร้อมนะเจ้ามีเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการให้ข้อมูลเส้นทางแล้วก็ดูแลนักท่องเที่ยวตลอดช่วงของฤดูกาลท่องเที่ยวหรือว่าไฮซีซั่นนี้แล้วเจ้าเพราะฉะนั้นมาแอลได้มีความปลอดภัยเจ้าน้องเอกน้องออยเจ้า
ครับ ครับ
เจ้า
มีมีความปลอดภัยนะเจ้าแล้วก็ระบบการขึ้นขึ้นลงภูชี้ฟ้าเนี่ยประเดี๋ยวเปิดจัดให้เป็นระเบียบนักขึ้นนะเจ้าให้ทุกคนสามารถที่จะแอลได้อย่างปลอดภัยบ่ให้มีอะไรอย่างเกิดขึ้นนะเจ้าแล้วก็ได้ใกล้ชิดธรรมชาติที่อ่าสวยงามขนาดนะเจ้าอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งที่ว่านักท่องเที่ยวหรือว่าใครๆเนี่ยอยากจะมาสัมผัสทะเลหมอกที่งดงามที่อ่าภูชี้ฟ้าของตังเจียงไฮ้เฮานะเจ้าเนาะ
อื ม ครับ ครับ
เจ้าแล้วก็นอกจากนี้เจ้า
ติ ครับ
ยังมีงาน เจ้าน้องเอเจ้า
เจ้า
มีงาน
ก็
เทศ
สีสันแห่งดอยตุงเป็นแห่งหนึ่งงานตีนักท่องเที่ยว
อ่า
แม่นแม่น
บ่ควรพลาดเนาะหัวหน้าเนาะ
เจ้า
ครับ
นักท่องเที่ยวเปิ้นก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของอ่าเกี่ยวกับอ่าเป็นเทศกาลแห่งจุดหนึ่งเปิ้นฮ้องว่าเทศกาลสีสันแห่งดอยตุงนะเจ้า
ครับ
ถ้าฝรั่งมาแอ่วกันลุ่มๆล่ำๆเปิ้นก็จะรู้จักในในนามว่า Color of ดอยตุงนี่นะเจ้าครั้งที่สิบสอง
เจ้า
The Monster Junior Blooming Installation นี่นะเจ้าผจญภัยไปกับเราผู้พิทักษ์ป่าดอยตุงเจ้าก็จะมีเป็นเป็นคล้ายๆทำเป็นมาสคอตนะเจ้าเป็นคนฮ้องว่าพี่โตอีนะเจ้าพ
คีรับ
่โตแล้วก็สี่ผู้พิทักษ์จากเชียงแสนสี่ผู้พิทักษ์จากเชียงแสนก็จะเป็นเป็นมาสคอตเป็นสัตว์ในตำนานของกลุ่มชนชาติพันธุ์ของเผ่าต่างๆเอ็นนะเจ้าเนาะ
ครับ
ก็จะเป็นสีสันแห่งดอยตุงแล้วก็ทุกคนก็จะได้ออกมาแอวกันพอความสวยงามธรรมชาตินะเจ้าตีสดชื่นในช่วงนี้ดอกไม้ก็สวยงามอีนะเจ้าเนาะอย่างที่เขาเคยไปแอวกันนะเจ้าแล้วก็เป็นการจัดกิจกรรมตรงเนี้ยเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตัวนะเจ้าก็เป็นผู้ที่ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้สืบสานงานหัตถศิลป์แล้วก็ผืนป่าแห่งขุนเขานะเจ้าซึ่งตรงนี้สมเด็จย่านะเจ้าเนาะอย่างที่เขารู้จักกันก็คือว่าพระองค์ท่านนะเจ้าได้ มา ดำเนินการในส่วนของการที่จะดูแลตรงเนี้ยพัฒนาให้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายแล้วก็นักท่องเที่ยวได้มา พำนักได้มา พักผ่อนได้มาท่องเที่ยวกันนะเจ้าแล้วก็โดยเฉพาะปีนี้ก็เป็นปีที่สำคัญนะเจ้าเนาะก็เป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตัวนะเจ้าเนาะเป็นแรงบันดาลใจนะเจ้าไฮไลท์สุดพิเศษเป็นว่าอ่าเป็นการผจญภัยในสวนดอกไม้
ครับ
มันจะเป็นจะใดน้องเอกต้องมาแอลนะเจ้าเนาะน้องออยเจ้า
ครับ
ท่านท่านผู้ชมเจ้า
เจ้า
ต้องต้องมาแอลนะเจ้าผจญภัยในสวนดอกไม้เป็นลายชนเผ่าที่สวนแม่ฟ้าหลวงนะเจ้าท่ามกลางวิวภูเขาแล้วก็สายลมหนาวแล้วก็จะมีถนนคนเดินดอยตุงนะเจ้ารวมไปถึงของกินของใช้ต่างๆงานคราฟงานคราฟก็จะเป็นงานพวกงานฝีมือประดับประดอยเป็นกระเป๋าเป็นอะไรอย่าง
อืม
ที่สวยงามนะเจ้าจากครอบครัวของหกชนเผ่าอันนี้น้องเอกชอบขนาดนะเจ้าเนาะครัว
ครับ <chuckles>
ครัวของงานมูนี่นะเจ้าเนาะงานศิลปะวัฒนธรรมนี่นะเจ้าเนาะน้องออยเจ้า
ครับ
เจ้า
มาแอลเนอร์มาแอลกันนักๆเจ้าเทศกาลเอ่อดีๆเทศกาลสีสันแห่งดอยตุงนะเจ้าเปิ้นว่า
อืม เจ้า
มีการแสดงของชนเผ่าตัวนะเจ้าเนาะ
ครับ
ดนตรีพื้นเมืองแล้วก็เวิร์กช็อปงานคราฟต์นี่นะเจ้าเนาะช่วงเนี้ยเอ่อช่วงสองธันวาคมนะเจ้าสองธันวาคม ปีนี้จนถึง ยี่สิบห้า มกราคมปีหน้านะเจ้า
โอ
ทุ้กวันเสาร์วันอาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ตั้งแต่เวลาแปดโมงเช้าถึงหกโมงแลงที่ดอยตุงนะเจ้าเนาะ
อืม
ครับ
มีการแสดงชนเผ่ามีเอ่อกิจกรรมดนตรีพื้นเมืองนะเจ้าเนาะเวิร์กช็อปงานต่างๆแล้วก็ยังมีพอฝนดาวตกด้วยนะเจ้า
โอ
ฝนดอ้ยเอ่อฝนดาวเอ่อฝนดาวตกเจมินิสนะเจ้าแล้วก็จะมีคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตที่ให้เราได้เพลิดเพลินใจด้วยนะ
อืม ครับ
Jazz in the Garden อีนะเจ้านะเป็นกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่อบอุ่นบนดอยตุงนะเจ้าในช่วงของปลายปีปลายปีนี้นะเจ้าแล้วก็เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สัมผัสความสุขความอบอุ่นแล้วก็ธรรมชาติที่คืออ่าเราได้มาพักผ่อนหย่อนใจเต็มที่นะเจ้าแห่งงานหนึ่งเทศกาลสีสันแห่งดอยตุงของจังหวัดเชียงรายนะเจ้าเนาะอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้มาแอ่วตัวนะเจ้าน้องเอกน้องออยเจ้า
เจ้า
ครับ
เจ้าจัดข้ามปีกันเลยเนาะงานนี้เห็นของกินนี่คือน่ากินกุร้านเลย
จัด ครับดอกไม้ก็งามสมชื่อเปิ้
เจ้า
แม่น
นแต้ๆเลยตีจังหวัดเจียงไฮ้แต่ถ้าพูดถึงงานดอกไม้แห่งงานหนึ่งตีต้องบอกว่ายิ่งใหญ่และทุกคนต้องไปเอาเป็นประจำกูปีก็คือมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเจียงไฮ้ปีนี้
เจ้า
เจ้า
จัดวันไหนถึงวันไหนครับหัวหน้าครับ
อุ้ยเร็วๆนี้แล้วเจ้าเร็วๆเนี่ย
ครับ
ก็อ่าเอ่อช่วงธันวาเนี่ย
ครับ
<laughs> ช่วงกลางธันวาสิบแปดธันวานี่นะเจ้าเป็นการจัดงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนเจียงไฮ้สองพันยี่สิบห้านะจัดขึ้นตามกำหนดการก็คือสิบแปดธันวาคมปีนี้จนถึงเจ็ดมกราคมปีหน้าเจ้าที่
ครับ
สวนไม้งามริมน้ำกกอำเภอเมืองเจียงไฮ้นะเจ้าพร้อมกับเปิ้นได้กระจายความงามตรงเนี้ยดอกไม้ต่างๆไปยังโซนอำเภอต่างๆแถมสองอำเภอเจ้ามีที่เวียงชัยนะที่อำเภอเวียงชัยเนี่ยเปิ้นก็จัดดอกไม้งามๆกันที่สวนสาธารณะหนองหลวงเจ้า
ครับ
แล้วก็ไปเห็นตีก็คือที่แม่สายที่วัดถ้ำเสาหินพญานาคอำเภอแม่สายนะก็จะมีความงามของดอกไม้แล้วก็จุดที่เราได้แชะได้อ่าเป็นห้องว่าเช็คอินนะจะภาพสวยๆทุกมุมที่อำเภอเวียงชัยแล้วก็ที่แม่สายรวมไปถึงที่สวนไม้งามริมน้ำกกนะเจ้าเป็นห้องว่าอาหารอาหารก็อร่อยอาหารท้องถิ่นรสเด็ดนะเจ้าผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆแบบม่วนนั้นครบจบในงานเดียวเนี่ยนะเจ้าสำหรับงานมหกรรมไม้ดอกอาเซียนซึ่งอบจ.เจียงไฮ้เปิ้นได้ปรับรูปแบบในการจัดงานบางส่วนเจ้าน้องเอกน้องออยเจ้าทาน
อื ม ครับ ครั่บ
เจ้า
ผู้ชมเจ้าในช่วงกิจกรรมนี้เพื่อเข้าร่วมพิธีเป็นการร่วมถวายความอาลัยเจ้าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงตัวนะเจ้าก็ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวทุกท่านเจ้าได้สวมใส่เครื่องแต่งกายโทนสีไว้ทุกข์นะเจ้า
ครับ
ถ้าจะว่าใส่เสื้อขาวก็จะติดโบสีดำตั้งซ้ายเนี่ยตั้งแขนตั้งแขนซ้าย ก็ได้หรือว่าใส่ชุดดำชุดออกเทาก็ได้นะเจ้านะเป็นการ
ครับ
ถวายความอาลัยนะเจ้าสมเด็จพระเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะเจ้าสิบแปดธันวาคมนี้ถึงเจ็ดมกราคมนะเจ้าสามปีสวนไม้งามริมน้ำกกที่อำเภอเมืองแล้วก็สวนสาธารณะหนองหลวงอำเภอเวียงใจ แล้วก็วัดถ้ำเสาหินพญานาคอำเภอแม่สายนะเจ้าดอกไม้งดงามทั่วจังหวัดเชียงรายเราเลยเจ้าอันนี้เป็นกิจกรรมไม้ดอกอาเซียนเป็นไม้ดอกที่เอ่อหลากหลายความสวยงามของแต่ละพื้นที่เป็นไม้ดอกฝรั่งเศสไม้ดอกเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะจะมาสัมผัส
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
มาชมมาแชะกับความสวยงามตรงนี้ได้แล้วก็ขณะเดียวกันเอ่อเห็นงานเจ้าน้องเอกน้องออยเจ้า
ครับ
เจ้า
ทัดๆไปเลยเป็นเป็นห้องว่างานเอ่อเชียงรายดอกไม้งามปีนี้ครั้งที่สองและเทศกาลดนตรีในสวนตัวนะเจ้าแล้วก็ศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตกรรมอันนี้สิบหกธันวาคมเจ้า
ครับ
อ่าถ้าแต่ว่าไผ่มาก่อนเนาะงานเอ่อเจียงไฮ้เนี่ยสิบแปดธันวาคมไปงานดอกไม้อาเซียนก่อน
ครับ
ถ้ามาช่วงสิบหกธันวาคมเนี่ยก็จะเป็นเชียงรายดอกไม้งามครั้งที่ยี่สิบสองนะเจ้าไอ้ตรงจุดนี้ก็คืออ่าจัดที่สวนสาธารณะหาดนครเจียงไฮ้ใกล้ๆบ่ไกลจากศาลากลางเฮาเจ้าไปเห็นบ่กี่กิโลอีนะเจ้าเนาะสิบหกธันวาคมถึงสิบหกกุมภาพันธ์อันนี้จะยาวหน่อยเดี๋ยวเจ้าน้องเอกเจ้าน้องอ้อยเจ้า
ครับ ครับ
เจ้า
ยาวนะเจ้าท่านผู้ชมเอ่อช่วงธันวามกรากุมภาสามเดือนจะถึงสิบหกถึงสิบหกกุมภาพันธ์ที่สวนสาธารณะหาดนครเจียงไฮ้โดยเทศบาลนครเจียงไฮ้เป็นจัดงานนี้ขึ้นมาเป็นครั้งที่สองแล้วก็มีเทศกาลดนตรีในสวนนะเจ้า Music in the Park พร้อมกับเปิดพื้นที่ศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตกรรมเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และก็ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ในฤดูกาลท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายเฮาตัวเจ้าในการจัดงานครั้งนี้ถือว่าเป็นสัญลักษณ์หนึ่งของเอ่อเชียงรายที่นักท่องเที่ยวมาแอวก็จะพบความงามด้านนวัตกรรมคำว่านวัตกรรมคืออะไรอย่างก็คือในเรื่องของการที่เขาประดิษฐ์นะจ๊ะด้วยดอกไม้เป็นรูปสีสันต่างๆเป็นตุ๊กตาเป็นโซนเป็นกิจกรรมคือภาพที่เปิ้นตกแต่งออกมารังสรรค์ออกมาได้ได้หลากหลายรูปแบบ
ครับ
น้องเอกน้องออยเคยมาแอลแล้วกันเนาะเจ้าเนาะ
แม่นครับ
เจ้าเกยไปแล้วเจ้า
เป็นอันตุ๊กตาเป็นซินเดอเรลล่าเป็นไออย่างเอี้ยเจ้าเนาะเป็นนวัตกรรมศิลปะดอกไม้ที่เปิ้นทำขึ้นมาคือมีความแตกต่างกันไปในทุกๆปีนะเจ้าคือคนเชียงรายได้มีความสุขแล้วก็อยากจะมาแอวแหมแล้วก็ขณะเดียวกันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของพี่น้องชาวจังหวัดเชียงรายคือเติบโตตลอดไปตัวนะเจ้าเนาะอันนี้ก็เป็นงานใหญ่ๆที่จัดขึ้นมาทุกปีนะเจ้าให้กับพี่น้องประชาชนได้ร่วมกิจกรรมกันอู้กันมาหลากหลายงานและอยากให้มาแอลก็เจ้า
อืม ถึง
ได้ใครไปแอลอยู่ครับแต่
น้องเอก
เนาะ
หัวหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวปีนี้ตัง เอ็น บี ที จะไปทำคลิปทำรายการอยู่ครับก็
อืมเจ้า
อ๋อได้ได้ได้
คงคงจะรบกวนตังประชาสัมพันธ์จังหวัดเนาะจีเปาสถานตีให้เฮาแหมกำหนึ่ง
เจ้า
เนาะจะได้เอาความ
เจ้า
ครับ
สวยงามมาฝากท่านผู้ชมตัว
ครับ
แถมเรื่องงานที่เป็นเกี่ยวกับสายสุขภาพเจ้ากิจกรรมปั่นจักรยานเชียงรายโรดคลาสสิกที่จะเกิดขึ้นที่สิงห์ปาร์คเจียงไฮ้นี่มันก็เจ้า
เจ้าเจ้า เจ้า เจ้าอันนี้ก็เป็นกิจกรรมแห่งกิจกรรมหนึ่งนะเจ้าที่จัดขึ้นมาสำหรับในส่วนของจังหวัดเชียงรายเราร่วมกับ
ครับ
สิงห์ปาร์คเชียงรายนี่นะเป็นเอ่อจุดที่หลายคนมาเช็คอินบ่อยมากน้องเอกน้องออยนี่บ่ถามละต้องมาเช็คอินบ่อยแน่ๆเลยเจ้า
ครับ
สิงห์ปาร์คเชียงรายนะเจ้าแล้วก็ตั้งสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็เครือข่ายชมรมจักรยานจังหวัดเชียงรายจัดกิจกรรมปั่นจักรยานเชียงรายโรดคลาสสิกสองพันยี่สิบห้าเนี่ยเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานเจ้าแล้วก็ประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวกระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงรายคือเอ่อจังหวัดเชียงรายเป็นเมืองกีฬานะเจ้าเป็นเมืองจักรยานเป็นเมืองกีฬาเมืองของวัฒนธรรมตัวแล้วก็เป็นการตอบสนองของจังหวัดเชียงรายโดยเฉพาะเอ่อเราได้รับการคัดเลือกเป็น Sport City ก็คือเมืองเมืองกีฬานะเจ้าก็เลยจัดกิจกรรมขึ้นมาสี่ระยะทางก็มียี่สิบห้ากิโลเมตรเจ็ดสิบกิโลเมตรร้อยกิโลเมตรร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรมีสี่ระยะทางด้วยกันนะเจ้าเส้นทาง
ครับ
A เส้นทาง A เนี่ยก็อ่าร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรเส้นทาง B ร้อยกิโลเมตรเส้นทาง C เจ็ดสิบกิโลเมตรเส้นทาง D ยี่สิบห้ากิโลเมตรนะเจ้ามีนักปั่นจักรยานเนี่ยก็จะได้สัมผัสความสวยงามของอำเภอต่างๆของจังหวัดเชียงรายเขาจะผ่านสี่อำเภอนะเจ้าอำเภอเมืองเชียงรายอำเภอเวียงชัยอำเภอเวียงเชียงรุ้งอำเภอดอยหลวงนะเจ้า
ครับ อื
สัมผัสบรรยากาศงามๆไปตัวสำหรับในส่วนของกิจกรรมในการจัดงานของเขาจะเริ่มแต่วันเสาร์ที่ยี่สิบเก้านี่ก็จะมีการลงทะเบียนรับเสื้อแล้วก็ป้ายหมายเลขนักกีฬานะเจ้าแล้วก็แจกรางวัลจากบูธผู้สนับสนุนในงานนะเจ้าที่สิงห์ปาร์คเชียงรายแล้วก็สามสิบเจ้าเจ้าหกโมงครึ่งแม่เจ้าเนี่ยก็จะมีการปล่อยตัวนักกีฬาในระยะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรนะเจ้าอันนี้ก็ปั่นไปจะปั่นไปจนถึงสิบโมงแปดนาทีเข้าเข้าเส้นชัยแล้วก็ทีมร้อยกิโลเมตรจะปล่อยตัวเวลาเจ็ดโมงเจ้านะเจ้าเจ็ดโมงเจ้าถึงสิบโมงสิบสามนาทีแล้วก็เจ็ดเอ่อช่วงเจ็ดโมงครึ่งเนี่ยตั้งท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงรายทำพิธีปล่อยตัวนักกีฬาเจ็ดสิบกิโลเมตรนะเจ้าแล้วก็เจ็ดโมงสี่สิบห้าปล่อยตัวนักกีฬายี่สิบห้ากิโลเมตรนะเจ้าแต่ช่วงเจ้าเจ้านี่เป็นผู้บริหารของสิงห์ปาร์คเชียงรายเป็นเป็นผู้ปล่อยตัวนักกีฬาในระยะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรที่จะต้องปั่นระยะเวลาเมินนี่นะเจ้าเนาะชมธรรมชาติบรรยากาศแล้วก็การดูแลหน่วยงานทุกภาคส่วนทำงานกันเต็มที่เจ้าพอมาอยู่เชียงรายเขาเห็นเลยว่าหน่วยงานทุกภาคส่วนนะเจ้าตั้งแต่จังหวัดเชียงรายตำรวจภูธรอบจ
ม ครับ อื ม ครับ ครับ
เทศบาลนครเชียงรายท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะเจ้าสมาคมกีฬาต่างๆอ่าและทีมของกรมประชาสัมพันธ์เฮาตวยแล้วก็อำเภอเมืองเชียงรายอำเภอเวียงชัยเวียงเชียงรุ่งดอยหลวงอ่าแขวงทางหลวงต่างๆแล้วก็สถานีตำรวจต่างๆนะเจ้าซึ่งที่ผ่านความสวยงามไปตั้งบ้านร่องขุ่นก็วัดร่องขุ่นก็ไปอ่าสถานที่นะเจ้าที่
ครับ
อ่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวตรงเนี้ยนะเจ้าเปิ้นมีความรู้ร่วมมือร่วมใจกันนักถึงโรงพยาบาลถึงสมาคมเอ่อแสงธรรมสาธารณกุศลนะจ๊ะแล้วก็มูลนิธิต่างๆเครือข่ายชมรมจักรยานจังหวัดเชียงรายนะจ๊ะร่วมจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนได้มาเอ่อร่วมแอวงานหรือมาปั่นจักรยานเรื่องของสุขภาพเนาะนำเสนอเป็นลักษณะคล้ายๆแบบว่าเส้นทางการปั่นจักรยานโมนี่นะจ๊ะอันนี้ก็คือจะเห็นภาพที่เขาปีที่แล้วเนี่ยแต่ละคนมีความสุขในการได้ออกกำลังกายแล้วก็ได้ชมความสวยงามของจังหวัดเชียงรายเฮาตัวนะเจ้าก็เป็นครั้งหนึ่งที่จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาเจ้า
ครับ ปั่นไกลเหมือนกันเนาะเป็นร้อยโลแต่ด้วยความที่เปิ้นเปิ้นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วร้อยโลก็บ่เป็นอุปสรรคสำหรับนักปั่น
แม่น อืม เห็นแล้วอยากไปปั่นตวยเลย
เจ้า
เพราะว่าในช่วงนี้ก็อากาศดีขนาดตวยนะเจ้า
<chuckles>
เจ้า
ครับ
มามาปั่นด้วยกันเนอะ
เจ้า
<laughs> เจ้า เอ่อนักกีฬาก็ตอนนี้พร้อม
ปิดท้ายกับแหมหนึ่งกิจกรรมครับหัวหน้าครับ
เจ้านักหลายขนาดเชียงรายเจ้างานเยอะมาก
ครับ
<laughs> เจ้าก็อันในช่วงนี้อยากจะฝากเห็นน้อยได้ก็
เจ้า
ได้
เจ้า
ได้เจ้า
ได้ครับหัวหน้าครับ
เจ้าฝากเห็นน้อยเนาะพอดีอ่าไปร่วมกิจกรรมงานดีๆมาเจ้าครัวศิลปะอ่าร่วมกับเซ็นทรัลเชียงรายเปิดนิทรรศการ Identity ตัวตนคนศิลปะรวมพลังศิลปินชาวเชียงรายถ่ายทอดอัตลักษณ์ผ่านผลงานศิลป์นะเจ้าที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเจ้าจั่นจีไปจั่นหลุ่มเลยเนี่ยใกล้ๆกับกาดหลวงพอลงจั่นหลุ่มไปแล้วจะเจอกาดหลวงเข้าไปทางในก็จะเป็นนิทรรศการตรงนี้นะเจ้าจัดขึ้นมาโดยกิจกรรมนี้ได้เปิดขึ้นไปแล้วนะจ๊ะเมื่อวันที่แปดแต่ช่วงระหว่างเนี้ยมีการโชว์ภาพที่สวยงามเจ้าจนถึงวันที่หกธันวาคมเจ้าก็มีผู้ที่เปิดไปแล้วแต่ว่ากิจกรรมต่างๆตรงนี้ก็ยังมีความสวยงามกันอยู่นะเจ้านิทรรศการ
ครับ
Identity ตัวตนคนศิลปะจัดขึ้นเพื่อเปิดพื้นที่ให้ศิลปินชาวเชียงรายได้ถ่ายทอดความคิดอัตลักษณ์ของแต่ละท่านซึ่งนิทรรศการที่ผ่านมาเปิ้นบอกว่าเอ่อบ่ได้แสดงเรื่องของอัตลักษณ์ตัวตนต่อใดแต่ว่าศิลปินเชียงรายที่มาจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีห้าท่านแล้วก็อ่าห้าท่านที่ตัวที่โชว์ขึ้นมาในภาพเด่นๆในการจัดงานครั้งนี้แล้วก็มีศิลปินแห่งหลายท่านด้วยกันที่ได้มาร่วมงานแล้วก็ได้มาโชว์ภาพนะเจ้าห้าท่านเด่นๆที่มาเอ่อวาดหรือว่าวาดภาพมาโชว์นิทรรศการต่างๆตรงนี้ก็มีท่านสุริยันวงโยธานะเจ้า
ครับ
ท่านชาญศิลป์ใจคำท่านระวีมโนเรืองแล้วก็ท่านไกรวุฒิดอนจักรท่านอนันต์สมเสมอใจนะเจ้าแต่ละท่านเนี่ยผลงานล้วนสะท้อนความงดงามความเป็นตัวตนอย่างเช่นท่านระวีมโนเรืองเนี่ยท่านก็จะถนัดในเรื่องของเส้นสายเป็น เรื่องของแนวของดอกไม้นะเจ้า ดอกไม้ อ่า ลักษณะหลากหลายรูปแบบในจินตนาการใน อ่า ลักษณะที่เปิ้นจะรังสรรค์ออกมา เป็นดอกไม้ใหญ่ดอกไม้น้อย หรือว่าระยะทางใกล้ไกลหลากหลายสีสัน แล้วก็แต่ละท่านก็จะมีความละเอียดในแต่ละเส้นสายนะเจ้า อย่างเช่น
ครับ
บางท่านเช่นสุริยันวงโยธา ท่านนี้ก็จะเป็นเรื่องของแนวของภาพต่างๆ พร้อมกับพระพิฆเนศที่ค่อนข้างจะละเอียดงดงามอีนะเจ้าเนาะ แต่ละท่านเปิ้นก็ได้ถ่ายทอดความคิดและอัตลักษณ์ของตัวเก่าผ่านผลงานศิลปะร่วมสมัยตรงเนี้ย
อื ม ครับ
เอ่อ แล้วก็มาจับจอง จับจองที่จะมาเป็นเจ้าของได้นะเจ้าเนาะ ในรา ในราคาที่บ่แพงเจ้าอันนี้เป็นงานศิลปะที่อยากจะฝากไว้สำหรับคนที่ชอบทางด้านผลงานด้านศิลปะอีนะเจ้าเนาะ
ครับ
เอ่อ อยากจะฝากในส่วนของกิจกรรมของทางจังหวัดเชียงรายเจ้ายังมีแหมนักแหมหลายด้วยกัน ก็เอาไว้พอหอมปากหอมคออีกกันแล้วกันนะเจ้าเนาะ สำหรับในช่วงของรายการของเรานะเจ้าน้องเอกเจ้า
ครับได้
น้องออยเจ้า
เจ้า
ครับ คุณผู้ชมจะได้ก็ตาม คุณผู้ชมก็สามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้นะครับ ในเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเจียงไฮ้
เจ้า
เจ้า
หัวหน้ากับทีมงานเปิ่นมีข่าวสารอันอย่างของจังหวัดเจียงไฮ้ก็จะได้เอามานำเสนอในเพจนี้คุณผู้ชมก็ไปพอไปกอยกันได้
เจ้า
วันนี้ต้องขอบพระคุณจันนะครับ หัวหน้าเยาวลักษณ์เครือคำขาว ประชาสัมพันธ์จังหวัดเจียงไฮ้จะได้มาอู้จากับเฮาในวันนี้ ยินดีจันนะครับหัวหน้าครับ
ขอบคุณนักๆเจ้า
เจ้า เจ้า ขอบพระคุณทุกท่านเจ้า สวัสดีเจ้า